นับจากอดีต ความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ คือพื้นฐานของศาสตร์สมุนไพรจีน มนุษย์ไม่เพียงอยู่ร่วมกับธรรมชาติ แต่เป็นส่วนหนึ่ง และอยู่ภายใต้กฎเดียวกับพืชสมุนไพรที่ใช้รักษาเรา ด้วยแรงบันดาลใจจากแนวคิดดังกล่าว กว่า หนึ่งร้อย ปีก่อน คาร์ล เรนบอก อุทิศตนให้กับการวิจัยพืชธรรมชาติ เกิดเป็นปรัชญาดีที่สุดจากธรรมชาติ ดีที่สุดจากวิทยาศาสตร์ สำหรับเรนบอก ธรรมชาติคือครู เขาจึงใช้วิทยาศาสตร์เพื่อสรรสร้างองค์ความรู้จากการเรียนรู้แต่ละครั้ง กว่าศตวรรษ เราไม่เพียงสืบสานงานของเรนบอก แต่ยังต่อยอดไปสู่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ด้วยความมั่นใจ หลังจากผ่านการวิจัยอย่างเข้มข้นเป็นระยะเวลา สาม ปี ใน เก้า มณฑล และกว่า สี่สิบ ท้องที่ทั่วประเทศจีน เราได้ค้นพบสถานที่เพื่อการสร้างอนาคต การเริ่มต้นอันยิ่งใหญ่เกิดจากเวลา สถานที่ และบุคลากรที่เหมาะสม ขาดอย่างหนึ่งไปไม่ได้ ด้วยกฎธรรมชาติ ผสานกับภูมิปัญญาของมนุษย์ เกิดเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่สานต่อธรรมชาติ ศูนย์วิจัยพฤกษศาสตร์แอมเวย์ คือผู้ขับเคลื่อนทรงพลัง ที่ช่วยให้นิวทริไลท์ใช้ประโยชน์จากองค์ความรู้เรื่องสมุนไพรได้เต็มประสิทธิภาพ จากเมล็ดพันธุ์สู่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ศูนย์วิจัยทำให้ปรัชญาของเรนบอกเป็นรูปธรรม ทุกขั้นตอน ทุกกระบวนการ ทุกล็อตการผลิต จากงานวิจัยสู่ผลิตภัณฑ์ ล้วนผ่านการควบคุมและทดสอบอย่างเข้มงวด ด้วยกระบวนการพิถีพิถัน เราเลือกสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรนบอก ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของสมุนไพรจีน เราอุทิศตนให้กับการศึกษาพันธุ์พืชและความก้าวหน้าทั่วโลก อีกทั้งยังแบ่งปันผลการศึกษาไปทั่วโลก เราทำงานอย่างไม่ย่อท้อ เพื่อสานฝันของเขาให้เป็นจริงด้วยพลังจากธรรมชาติ ธรรมชาติดูแลเรา นั่นคือสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ ให้เราเห็นวิถีและให้วิธีการแก่เรา ธรรมชาติให้ดินอุดมสมบูรณ์แก่พืช และให้พืชทรงคุณค่าให้เราดูแลตนเอง ความจริงคือ ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติขึ้นอยู่กับเรา เราจึงเลือกปลูกพืชออร์แกนิก ปกป้องพืชของเราด้วยวิธีธรรมชาติ ปราศจากยาฆ่าแมลงและปุ๋ยเคมี เพื่อควบคุมศัตรูพืช เราใช้ศัตรูตามธรรมชาติ อย่างนกและแมลงในการปกป้องพืชของเรา เราใช้นวัตกรรมการเพาะปลูกแบบออร์แกนิกทุกขั้นตอน ผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม ตั้งแต่แสงจนถึงดิน ระดับความชื้นและปัจจัยอื่นๆ จากแปลงเพาะปลูกสู่ห้องปฏิบัติการ เราสกัดของขวัญจากธรรมชาติ ดูแลทุกขั้นตอนเพื่อรักษาคุณค่าธรรมชาติ ทดสอบและควบคุมความบริสุทธิ์และคุณภาพ จากเมล็ดพันธุ์สู่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ธรรมชาติไม่มีมาตรฐาน เราจึงสร้างขึ้นด้วยกระบวนการแบบออร์แกนิก ผ่านการศึกษาและวิจัยภาคสนาม พัฒนาวิธีการให้สารอาหาร การเติบโต และสรีรวิทยาของพืช ชีววิทยาระดับโมเลกุล การวิเคราะห์น้ำและดิน ด้วยกลไกการเพาะปลูกอันทันสมัย เราได้เรียนรู้วิธีการที่ดีกว่า เพื่อให้ได้คุณประโยชน์จากพืชพันธุ์แต่ละชนิด ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดที่มีในท้องตลาด ทำให้ตรวจสอบสารแปลกปลอมได้ครอบคลุมและไวที่สุด เราสามารถตรวจสอบวัตถุดิบได้ทุกระดับ เพื่อกำจัดสารอันตรายออกจากกระบวนการผลิตของเรา อุปกรณ์นี้ใช้คาดการระดับไนโตรเจนในดิน เมล็ดพันธุ์และพืช เพื่อให้มั่นใจว่ามีสารอาหารที่สมดุล ทั้งยังช่วยให้พืชสมบูรณ์ที่สุด ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปในการคัดเลือก เทคโนโลยีขั้นสูงในการหาสารพันธุกรรม ช่วยให้ตรวจสอบพืชที่ตัดแต่งพันธุกรรม เพื่อเลี่ยงสารแปลกปลอมจากการตัดแต่งพันธุกรรมในเมล็ดพันธุ์และวัตถุดิบ โดยเราไม่ยอมให้มีวัตถุดิบแปลกปลอมเด็ดขาด กล้องจุลทรรศน์สเตอริโอที่ซูมได้ สามสิบห้า เท่า สามารถตรวจสอบความสมบูรณ์ของเมล็ดพันธุ์ คัดกรองความบริสุทธิ์และประสิทธิภาพตั้งแต่ต้น จึงมั่นใจได้ว่าเมล็ดพันธุ์ที่เลือกมาดีที่สุด นวัตกรรมเครื่องมือหลากหลายทำให้มั่นใจว่า เราเลือก ขยายพันธุ์ และสกัดเฉพาะพืชพันธุ์ที่ดีที่สุดเท่านั้น การเพาะปลูกตามวิถีธรรมชาติของเรา ทำให้พืชสุขภาพดีและคงคุณประโยชน์ครบ ห้องปฏิบัติการทันสมัยช่วยให้เราได้วัตถุดิบปลอดภัย ปราศจากสารแปลกปลอม เรากำหนดมาตรฐานที่สูงกว่า พร้อมอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราพัฒนาวัตถุดิบที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเรา ด้วยองค์ประกอบทั้งหมดนี้จึงมั่นใจได้ว่าเราได้คุณค่าสูงสุดจากธรรมชาติ ภูมิปัญญามนุษย์คือกระบวนการธรรมชาติ ทุกอย่างที่เราคิดและทำเป็นไปตามกฎธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์ผู้ทรงคุณวุฒิของศูนย์วิจัยพฤกษศาสตร์แอมเวย์ก็เช่นกัน เราอุทิศตนให้การทำความเข้าใจพันธุ์พืชและคุณสมบัติตามธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ทีมนักวิทยาศาสตร์ ABRC คือผู้ทรงคุณวุฒิจากสถาบันชั้นนำจากสภาวิทยาศาสตร์แห่งชาติจีน และมหาวิทยาลัยฟูตัน ซึ่งเชี่ยวชาญด้านพฤกษศาสตร์ ชีววิทยา เคมีวิเคราะห์ การเพาะปลูก และเทคโนโลยีการเกษตร
ผมชื่อตงกังเฉียง จบปริญญาเอกสาขาสารอาหารสำหรับพืช ดูแลด้านการขยายพันธุ์พืชที่มีสารอาหารสูงแบบบูรณาการ และการวิจัยเพื่อสนับสนุนเทคโนโลยีการเพาะปลูกของที่นี่ วัตถุประสงค์ของเราคือเพื่อให้ได้วัตถุดิบจากพืชที่ดีที่สุดจากงานวิจัยของเรา เราให้ความสำคัญเรื่องสถานะทางพันธุกรรม และกระบวนการเติบโตของพืชภายใต้สามองค์ประกอบหลัก คือเมล็ดพันธุ์ดี วิธีการดี แล้วก็ดินดีครับ ตัวอย่างผลงานที่ผ่านมาอย่างเห็ดหลินจือ ในส่วนของเมล็ดพันธุ์ที่ดี เราเลือกสายพันธุ์หงฉี่ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ชั้นเลิศ สำหรับวิธีการที่ดี เราเลือกไม้เบสวูดที่ดีที่สุด โดยใช้ไม้หนึ่งต้นสำหรับเห็ดหนึ่งดอก เพื่อให้ได้รับสารอาหารและมีพื้นที่สำหรับการเติบโตเพียงพอ รวมทั้งเก็บเกี่ยวในช่วงเวลาที่ดีที่สุดเท่านั้น ดินที่ดีเป็นปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่ง เราเลือกพื้นที่เพาะปลูกในภูเขาอูยี ซึ่งปราศจากมลพิษ ด้วยปัจจัยสามประการนี้ เราจึงมั่นใจได้ว่าวัตถุดิบมีคุณภาพสูงและมีมาตรฐานสูง ที่ผ่านมาเรายังได้วิจัยซิสแทนเช่ ซึ่งเป็นพืชปรสิตที่เติบโตบนรากของต้นสนหมอก ด้วยกระบวนการทางเทคนิค เราไม่เพียงปรับปรุงคุณภาพของซิสแทนเช่ แต่ยังเปลี่ยนพื้นที่ทะเลทรายเกือบ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ไร่ ให้กลายเป็นโอเอซิส
ผมชื่อโรเบิร์ต จบปริญญาเอกสาขาเภสัชเวช รับผิดชอบงานวิจัยสารสกัดจากสมุนไพรจีนให้กับศูนย์วิจัยพฤกษศาสตร์แอมเวย์ ยาสมุนไพรจีนสามารถตอบสนองความต้องการด้านสุขภาพที่หลากหลาย ฐานข้อมูลทางเคมีเป็นวิธีการที่ใช้ระบุสารสำคัญในยาสมุนไพรจีนหลากหลายสายพันธุ์ รวมทั้งส่วนต่างๆของพืชสมุนไพร เช่น บางชนิดใช้ราก บางชนิดใช้ใบ ซึ่งแต่ละชนิดมีฐานข้อมูลทางเคมีต่างกัน นั่นหมายถึงแต่ละส่วนมีไฟโตนิวเทรียนต่างชนิดกัน ซึ่งทำให้มีการทำงานแตกต่างกัน ฐานข้อมูลทางเคมียังช่วยจำแนกไฟโตนิวเทรียนที่อยู่ในแต่ละส่วนได้ เทคโนโลยีนี้ช่วยให้เราใช้พืชแต่ละสายพันธุ์และแต่ละส่วนได้อย่างเหมาะสม เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัย ความคงที่ และประสิทธิผลของวัตถุดิบของเรา ปรัชญาของสมุนไพรจีนอยู่ที่ความเป็นหนึ่งเดียวของธรรมชาติกับมนุษย์ ในอดีต เฉินหนง บรรพบุรุษของเราใช้สมุนไพรหลายร้อยชนิดเพื่อรักษาโรค ปัจจุบันนอกจากใช้เพื่อดูแลสุขภาพ เรายังให้ความสำคัญกับการปกป้อง พัฒนา และนำพืชมาใช้ประโยชน์ ด้วยวิธีการนี้ คนกับธรรมชาติ คนกับพืช จะอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน
ผมชื่อเจียงหนานจิน จบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮม สหราชอาณาจักร สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมและการเกษตร ปัจจุบันดูแลโครงสร้างพื้นฐานทางการเกษตร และเกษตรอัจฉริยะในศูนย์วิจัยพฤกษศาสตร์แอมเวย์ ขณะนี้เรากำลังค้นคว้าวิจัย กระบวนการที่พืชเติบโตอย่างสมบูรณ์ เพื่อค้นหาคุณลักษณะทางชีววิทยาใหม่ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพื่อช่วยให้มนุษย์อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน ที่ผ่านมาการทำการเกษตรต้องอาศัยประสบการณ์และความรู้สึกตามสัญชาตญาณของมนุษย์ แต่ด้วยการพัฒนาทางเทคโนโลยีทำให้เราสามารถเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของพืชและสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นในขณะที่พืชเติบโต ซึ่งช่วยให้เราจัดการการผลิตได้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น ในพื้นที่เพาะปลูกแบบปิดของเรา ซึ่งเป็นระบบปิดโดยสมบูรณ์ พืชอย่างโสมที่มักคิดกันว่ามาจากภูเขาสูง สภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการเติบโตเช่นนี้ ที่จริงแล้วสามารถขยายพันธุ์ได้ดีในพื้นที่ปิด เพราะเราสามารถควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น และปริมาณสารอาหารได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังปลอดมลพิษจากดินและน้ำ ซึ่งเลี่ยงไม่ได้ในฟาร์มแบบเปิด ดังนั้นวิธีการของเราจึงเหมาะกับการปลูกพืช โดยปราศจากสารแปลกปลอม เรารับประกันกระบวนการผลิต ซึ่งมีมาตรฐานสูงมาโดยตลอด
ผมชื่อเฉินเลี่ยง จบปริญญาเอกสาขาการแพทย์แผนจีน ศึกษาเรื่องการใช้สมุนไพรจีนด้วยวิธีการสมัยใหม่ ที่แอมเวย์ผมดูแลการวิจัยผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมสมุนไพรจีน รวมทั้งออกแบบสูตร ศึกษาประสิทธิภาพ กลไกของการออกฤทธิ์ และการวิจัยทางคลินิก ซึ่งใช้เป็นมาตรฐานในการยืนยันประสิทธิภาพของสมุนไพร นอกจากนี้เรายังค้นหางานวิจัยที่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับยาสมุนไพรจีนอีกด้วย ความกลมกลืนระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติเป็นหัวข้อที่ศึกษากันได้ไม่สิ้นสุด ผมคิดว่าแนวคิดนี้ทำให้เราก้าวสู่การดูแลสุขภาพเช่นเดียวกับแนวคิดของนิวทริไลท์ เราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของธรรมชาติและวิทยาศาสตร์ ดังนั้นการที่เราจะผสมผสานภูมิปัญญาดั้งเดิมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพิ่มขีดความสามารถในการบูรณาการและนวัตกรรมคือสิ่งที่เราพยายามทำมาตลอด สูตรที่ดีประกอบด้วย สอง มิติ มิติแรกคือต้องใช้วัตถุดิบที่ดี ดังนั้นวัตถุดิบของเราจึงมาจากสายพันธุ์ที่ดีที่สุด และควบคุมคุณภาพอย่างดีที่สุด แพลตฟอร์ม Smart Herb ของเราให้แนวทางและคำแนะนำในการควบคุมคุณภาพวัตถุดิบ เนื่องจากตลอดกระบวนการ เราสามารถระบุองค์ประกอบทางเคมีที่สำคัญในวัตถุดิบของเราได้ ซึ่งช่วยให้เราโฟกัสกระบวนการควบคุมคุณภาพได้ดียิ่งขึ้น ขณะเดียวกัน ด้วยองค์ประกอบทางเคมีเหล่านี้ เราสามารถนำสายพันธุ์พืชมาใช้ประโยชน์สูงสุด ตลอดจนขยายพันธุ์ และเลือกส่วนผสมที่อุดมไปด้วยองค์ประกอบทางเคมีเฉพาะอย่าง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการควบคุมวัตถุดิบของเรา ตัวอย่างเช่น เรามีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องการนอนหลับ ซึ่งมีเมล็ดพุทราจีนเป็นส่วนผสมหลักในขั้นตอนการพัฒนาสูตร เราใช้แพลตฟอร์ม Smart Herb ในการวิเคราะห์กลไกหลักของเมล็ดพุทราจีน ที่ช่วยคลายความกังวลและเสริมคุณภาพการนอนหลับ เราพบว่าสารจูจูโบไซ เอ และ บี ในเมล็ดพุทราจีน และสารไซซิฟูซีน มีบทบาทสำคัญที่ช่วยคลายความกังวลและทำให้หลับง่ายขึ้น ดังนั้น สารสามชนิดนี้จึงเป็นเป้าหมายหลักในการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ กระบวนการสำคัญอีกประการในการออกแบบสูตรที่ดีคือการใช้ส่วนผสมให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยอาศัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ แพลตฟอร์ม Smart Herb สามารถตอบโจทย์สุขภาพเฉพาะอย่างได้ โดยแพลตฟอร์มนี้ช่วยแนะนำส่วนผสมที่เหมาะสม รวมทั้งการผสมส่วนผสมต่างชนิดกัน โดยระบุอัตราส่วนเพื่อให้ได้สูตรที่ดีที่สุด จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ชั้นเลิศเพื่อผู้บริโภค เราเข้าร่วมการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์การแพทย์แผนจีน ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างดี เราได้เข้าร่วมในโครงการวิจัยระดับชาติ และพัฒนาโครงการต่างๆ โดยได้รับเงินทุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสองครั้ง เรายังพัฒนาและออกผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรจีนหลายชนิด โดยแต่ละผลิตภัณฑ์ได้รับการรับรองจากการวิจัยทางคลินิก และบทความวิจัยกว่า ยี่สิบ ชิ้น ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้เรายังได้พัฒนาแพลตฟอร์ม Smart Herb ซึ่งบูรณาการภูมิปัญญาดั้งเดิมกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าด้วยกัน เราทุกคนภูมิใจที่สามารถใช้ประโยชน์งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์อันทันสมัย และยกระดับอุตสาหกรรมได้
เราวิจัยและตรวจสอบคุณภาพ ร่วมกับสถาบันวิจัยระดับโลกด้านศาสตร์สมุนไพรจีน การวิจัยดินและอาหาร
ศูนย์วิจัยของเรามีวัตถุประสงค์หลัก สาม ประการคือ หนึ่ง วิจัยพืชสมุนไพรที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์ของ แอมเวย์ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต และสร้างความมั่นใจในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ต้นกำเนิด ประการที่สอง ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่เรามีเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับความสามารถทางนวัตกรรม ผ่านการตั้งศูนย์วิจัยและบูรณาการความรู้ทางอุตสาหกรรม การเรียนรู้และการวิจัยเข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้ง ประการที่สาม เรามุ่งมั่นที่จะสร้างแพลตฟอร์มในการวิจัยและพัฒนาระดับนานาชาติที่มีคุณภาพสูงเพื่ออนาคต สำหรับผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพรเพื่อสุขภาพ เป้าหมายสำคัญประการหนึ่งในการร่วมมือกับ แอมเวย์ คือ การขยายพันธุ์พืชที่ดีและดินที่ดี การสร้างมาตรฐานวิธีการเพาะปลูกที่ดี อันที่จริง พืชสมุนไพรใดๆก็ตาม รวมทั้งสมุนไพรจีน จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีไม่ได้ หากปราศจากเมล็ดพันธุ์ที่ดี ดินที่ดี และวิธีการเพาะปลูกที่ดี
ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทีมของเราได้ตกลงความร่วมมือระยะยาวกับ ABRC และร่วมกันวิจัยการปลูกโสมทะเลทรายออร์แกนิก โดยได้ผลเป็นที่น่าพอใจ เมื่อต้นคริสตศักราช สองพันสิบหก เราร่วมกับ ABRC มหาวิทยาลัยเจ้อเจียง มหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้เจียวทง และทีมวิจัยอื่นๆ เข้าร่วมโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการพัฒนาและวิจัยแห่งชาติจีน ห้า ปี ครั้งที่ สิบสาม โดยมุ่งที่การป้องกันและควบคุมการทิ้งของเสียทางการเกษตร และปัญหาโลหะหนักในตอนล่างของแม่น้ำแยงซี
ตั้งแต่ก่อตั้ง ศูนย์วิจัยพฤกษศาสตร์แอมเวย์ได้ผลิตสารสกัดสมุนไพรชนิดใหม่กว่า หนึ่งร้อย ชนิด ให้พันธมิตรด้านการวิจัยในสหรัฐอเมริกา อีกทั้งยังเป็นแห่งแรกของโลกที่ศึกษารหัสพันธุกรรมของดอกเก๊กฮวย นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ศูนย์วิจัยพฤกษศาสตร์แอมเวย์ยังคงเดินหน้าศึกษาความสัมพันธ์ของมนุษย์กับธรรมชาติ เพื่อส่งมอบของขวัญจากธรรมชาติ และจุดประกายพลังแห่งพันธุ์พืช ด้วยภูมิปัญญาของมนุษย์ต่อไป นิวทริไลท์จากแอมเวย์